บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สองห้า มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถทายสัพพปนินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัพพุติมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปตวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปนินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมพุติมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขยะสัพพปนินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมพุติมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกทัตุหิเทวตายปเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสยะทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจะตุนังสุทธาวสกยิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกทัตุหิเทวตายปุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยนุยนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมาติยตโคตาเทวตาสยทปินามาภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระตปตุละหังสุอัตโขตเทวตาภควตาอภิวาเทตวะเอกมันตาทังสุเอกมันตันทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหาอิมังธรรมสมัยยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีตถาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนยุคมกันสุสารติมนิตานิคเหตวาอิตริยานิลกันติปันทิตาติ แป๊บนึงนะคะ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังภาสีเชตวกีลังเชตวาปาลีคังอินทกีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนกาเตอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคมิสันติอปยภูมิงปะหายามานุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุรกัตตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุติธรรมัทนาละหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควตานังเอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตามัทนาละหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควตานังเอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิติยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนสิกโรธาปสิสามิติเอวัมปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทโวจะสีโลกะมนุกัสสามิยะถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังเพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสาลินาลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาป โยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัตเวทโตมัตยิสัทธาสวเก สาสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนาทภิกโวเตจาตาปมะกะรุงสุตวะพุทธสัสสะนังเตสัมปตุระหุยานังอะมะนุสานะทัสสนังอเปเกสตามัทกุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตเอเกสหัสนังอะมะนุสานะมัทสุอเปเกนันตมะคะขุงทิสาสภาพุทธอหุงตจัสภาปิญญายาววะขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกตาเตวิชนาทภิกโวเยวังกิติสมิคิระเยนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมกปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวัตายะขนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมนาวันโตยัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสัตตคิราติสหัสสายะขนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติ วนังอิเจเตโสรัสสหัสสายะขนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน มาแล้วนี่
อืม
วิสามิตาปัจจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิโยนังสตตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัทละโทปสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสภาโวอินทนามามหปลา
ยังไม่ยอมผมมา
อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปชิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตาสภาหโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชาคุเวโรตปสาสติยคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสภาโวอินทนามามหปลา ทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทตาลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโกคูเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทลมนาทังสุวเนกปิรวัตเวติสังมยาวิโนทัสสะอกุมันจนิกสัทธามยากุเทนุเวเทนทุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกรรมสิทโธจักินุมันทุนิมันทุจาปนาโทอปมัญโยจะเทวสุโตจมันตลิจิตเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสายเตจเนจนาชโนกันทภาสหรชพีมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัตคุณัมภาษานาคาเวสลาสหตชกากัมพลังสตลาอาคูปยาคาสายติพียมุนาตตลถาจาคุณคายสัสสิโนเอลวโนมหานโคโสปกสมิติวนังเยนะคราเชสหสหลติทิพาทิชาปคิ วิสุทธาจักขูเวหายสเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมัสสิสุปันนโตเกมมกสิพุทโธสันหหิวจาหิอุปวหยันตานาคสุปนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราติตาปตโรวสาวเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกลากชามหาปิสมะอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหารโทนมุจีสหตตัญจปริปุตตนังสเพเวโรจนามกังสนหิตวะพริงเสนังราหุมันทามุปะขมุงสมโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจยสสาสหเมตกรุณากายิกาคุเทวยสัสสิโนทัสเสเตทัสสทกยสพินันนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจาทเวยมาจัตสูปนิสาเทวาจันทมคุปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรากิตานาคตนิปุรากิตวาอกุมันทวลาหกาวสุนังวสวเสโทสกุปกปุลินทัตโททัสเสเตทัสสทกยสเพนันนันทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน มุทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนาทคุณหสหปุเทวาชลามกีสิขาลิวาลิตกาจโลชาจาอุมาบุพนิพสิโนวรุณาสหธรรมาจาจุตาจาอเนชกาสุริยาสุรุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสสิโนธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนา มนุสสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูคูมโนปทุสิกาอัตคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโต อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคานาสาสหโอทัตไคหะปมุขะอคูเวเทววิจักขณะสัทธมัตตหารกชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอากาปชโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตทัสทากายสเพนนันทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลมัสสิทาชตินามาจาอาสวะนิมานนรติโนอคุอัตคุปรานิมิตา ทัสเสเตทัสทากายสเพนนันทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนนันทวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจนเยสติสาสหะพวุฒชาติมกิลังโอคตินมนาชวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวาสิตาติตังสุพรหมาปดามโตจัปุตตาอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจะ โตภะคะสมิติงวนังสหสพมโลกนมหาพมพิติตติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสลาคูปัญเจกวาสวัติโน เตสัจจมัชโตอโคอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพปิกเตสินเทเทเวสพรามเกมราเสนาอภิกามิปัสสะคันธสามันทิยังเอทะคันธปัตถะละเคนามันตามันตุโอสมันตาปริวาเรธามะโวมุนจิตากุจินังอิจิจตามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหัจจสลังกตวะเพละวังยสาปวุสโกมิโคธนายันโตสาวิชุโกตทัสโสปจุทาวติสัมพุทโธอสิยังวเสทัจจสภาปิญญายาววะกิวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมระเสนาภิกตาเตวิชนาถภิกโวเตจะอัตตปมะการุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกมุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโน มุทันติสหเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยปรกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยธรรมิกเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมาจาอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาพุตุงคังคาจาสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยคาโคลโตลนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจปุตตกาลีชยชยทุนิมิตาโลกีชยชยสิงคีสุทธานามุขชาชยชยวรุณามุขสัตตาชยชยจัมปาทินาคากุลคันทกชยชยคชโคนตุลงสุกระภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณามุขยาตาชิตาชิหะชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขสุขชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันติงสทาชยชยมังการารัญญาภวะเค ชยชยวรุณายะเกชยชยลักขเสสุระภุชเตชา ชยชยพรหเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโกวิรุณหโกวิรูปโกจติมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปัจุนโหอุมาโรทตรัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถาสะ พระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพรหมะคณามเหสิโนชยันโตปฏิยมุเลสกยนังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราจิตปลังเกสิเสปทวิปุคเรอภิเสเกสัพพพุทธนังอาคปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินังนิกตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอรุคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐานเนอธิกตาติคายุกสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาศาสนังยะกันจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตกาเลปวัสสันตุสัสสังวัสสวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอะระหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยมสุตตังเอวัม เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวะเนอนากปินทิกันสะอารเมตตะโขภควาภิกขุมันเทสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามัทธสเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวารติ วิภชติอุตนิกโรติสเพสังขารานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนังจะโยธัมมังตัถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิจามานุปัวเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ
ต่อไปได้ ไปข้างหน้าไปจ่ายเงินให้คุณ
อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวดมนต์อยู่
เชวกิจจมาตัมปัง
อืม
สวดมนต์อยู่
โกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
เออ เขาอะ พรุ่งนี้เตรียมเงินมาด้วยนะ
นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
ให้คนงานขุดหลุมตั้งเสาห้อง แม้ถือออกสำรองก่อนเถอะไม่ได้ไม่มีเงิน
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตมตันทิตังตังเวปเทกรัตโตติสันโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
อย่างนั้นตั้งประตูตรงนี้เลย
สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกาย
ใช่ไหม
พรุ่งนี้มานี่ปุ๊บก็กั้นมาตรงนี้เลย
จิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
แล้วข้างนอกแล้วก็
อืม
เอาต้นไม้ป่า
สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้ง
อืม
ขุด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 มาตั้งตั้งตั้ง
ปวงทั้งที่เป็น สังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่
อาจจะล้อมรั้วด้วย ด้วยไม้ไผ่ก็ได้
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของ
ตั้งแล้วก็ตั้งตั้งไว้กั้นแค่นั้นน่ะ
เราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตัปปังอันเราจะพึงตายเป็นใจมรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของ ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช
แบงค์เรายังไม่ได้ไปแตก
อืม
อะยัง
ให้
แบงค์อะไร
กายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
เงินกำนันสี่ร้อย หรือเราแวะไปตลาด
อเปตะวิญญาโนคัน
อืม
แล้วไปแตกแบงค์ที่ตลาด
ปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นี่รถบอกมารถรถกลับด้วย
นิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขาร
ของตาเพลินเขา
อืม
ทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะ
มันห้องเรา ไอ้หมาตัวนั้นโอ้โหดี
ธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัจจิตวานิรุชติคันเกิด
หมาเหรอ
เมียหมาดี
ขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ของไม่ดีน่าจะ
สัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุมริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะ
อืม เนี่ยพันหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อของไปแตกแบงค์
ถือไว้เดี๋ยวตก
ตาย ตเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ฝากถือดีกว่าเดี๋ยวฉันหยิบไปหยิบมาที่นี่เลย
บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกันตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอาทิคตาติกายุกสัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขปมุญจตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุญจตุสัพเพญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุญจตุสัพเพญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุญจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุญจตุสัพเพอาจาริ
อืม ผมมีถึงสี่ร้อยหรือเปล่าเดี๋ยว
เดี๋ยวดูของฉันของฉันคงไม่ถึง
ยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุทุกขปมุญจตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจตุสัพเพสมตินังสมิชันตุโอบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควาปฏิทานาคาถายเทวตาสันติวิหารวตินิตุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมธรรมเมนะภวันตุปุจิตา
จะได้ไม่ต้องไป มีมั้ง
อะไรนะสี่ร้อยมี
สุทิงกรณเจทวิหารมันทะเลเถราจมชาน
คิดว่า
กระเป๋าตังค์ฉันคงใน
วคจภิกโว สา
ฝาก
นั้นก็มี
รามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจติสา
ฝากอยู่ที่ผม ผมมีสามร้อยมั้ง
เออ
นิกามาจอิสลาสัพพานา
กระเป๋าตังค์ฉันในนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พุตา สุกิตาภวัตุเตชะลาพุชเยปิจอันทสัมภวาสัมเสทชตาตะโวปปาติกานิยานิกังสมวาลัง
ผมมี แบงค์ย่อยมีสองร้อย
ปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกรนตุสังกยังท
มีสองร้อย เธอมีไหม
กระเป๋าตังค์ฉัน
ตุจิรังสตังธโมธรรมัทราชปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหรกตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัพพุนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิชันตุกเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา
มีฉันมีสองร้อย
ไม่ต้องไปนะ
เทวตาอุโยชนคถา
ไม่ต้องไป
ทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
เอา เอาแบงค์พันคืนไปไหม
เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังรักตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจตุเทวตาคตาสุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลัง
ฝากเธอไว้ก่อน กับพันหนึ่งฝากไว้ เผื่อไปซื้อของเราจะได้ไปตักแบงค์
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทิวันตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทิวันตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทิวันตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง
พรุ่งนี้สั่งวัด
อรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโส
ทำอะไร
เขาก็ตัดค้อนไม้
สัพเพพุทธาภลปตา
อ๋อมีเรื่อยแล้ว
ปเจกนันจะยังพลังอรหันตนัน
เอาค้อนไม้ใส่ในหลุมในหลุม
อืม
จเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา
ให้เขาใส่ให้จบฉันถึงเอาแมคโคร
ขอน
ปเจกนัน
เข้า
ขอนไม้
จะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา
ขอนไม้ จนหมดนะ เดี๋ยวอันใหญ่ๆฉันอาจจะมา มาทำรั้วเนี่ยทำ
ปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา
แต่นี้เราขุดตรงนี้แล้วน้ำอยู่ตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวว่าย้ายถังอืมเอาตรงนี้ก็ตรงนี้
ปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจเตเจนะรักขังพัทมิ
ย้ายถัง
ขนมาไว้ที่เนี่ย
สัพพโส
ขนมาไว้ตรงนี้แล้วค่ะ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ขนเพื่ออะไร
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย
ถังน้ำ
ไม่ใช่
เป็นพระราชกุศล
รถน้ำผ่าน ก็
แด่สมเด็จ
อ๋อ
ไว้ตรงนี้แล้วกัน
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้
ถ้าเวลาจะไม่อ่างกูผิงอิ่วลายอย่าง
อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
เราจะไม่เขียแล้วเราจะไม่จ่าย จะขีดจะเย็บมันได้เสร็จงาน อยากจะทำให้เสร็จเดี๋ยวซื้ออันนี้แล้ว
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จ
ทำนี่ทำโน่นทำให้มันเสร็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ไอ้นี่ไว้ก็ทำที่หลังได้ ให้แต่งที่หลัง
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
เอาที่สำคัญลงหลุมให้ก่อน ฉันจะได้เอาเมคโคมา เลนไม่พอก็เอาเลนเพิ่มมาอีก ที่มัวไว้รออยู่ข้างบนแล้วกัน ยังไม่ได้ไปเอา
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
เนี่ยมันก็เป็นไม้
แต่ว่าตรงนี้ฉันว่าแค่นี้ฉันไม่
สามสิงห์อมูเลต ได้สร้าง
เป็นเป็น
อยากเสียเงินเยอะ
ขึ้นให้เปี่ยม
น้ำหมัก
ด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่
ทำ ทำที่ นั่งเล่น ไม่ต้องทำที่นอนที่มือหรอก
ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
เกียร์ว่ามันกาเขียหรอก นั่นหรือตอนจะไม่เขียกังยิ่งตอนจะไม่เขียว่าก็เกียร์เหมือนกัน